สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tefal Thailand อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบเข้าครัวทำอาหารหรือเครื่องดื่ม เรามีเครื่องปั่น Tefal Blendforce รุ่น บี แอล สี่เจ็ด วาย ที่มาพร้อมกับ ห้า โปรแกรมการปั่น และออปชันอีกมากมาย ที่ช่วยให้การเข้าครัวของคุณนั้นง่ายและเพลิดเพลินทันใจ เครื่องปั่นตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เครื่องปั่นรุ่นนี้มาพร้อมกับกำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ อยากปั่นอะไรก็ทำได้ดังใจ มาพร้อมกับโถปั่นขนาดใหญ่จุใจถึง สอง ลิตร ทำจากพลาสติกคุณภาพสูง ทนทาน รับมือกับแรงปั่นสูงๆได้ ไม่แตกง่ายแน่นอนค่ะ ตัวเครื่องปั่นมาพร้อมกับใบมีดสแตนเลส หก แฉก เทคโนโลยี Powerlick ที่จะช่วยให้ปั่นละเอียดมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถถอดล้างออกได้ง่ายอีกด้วยค่ะ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ที่เราเห็นที่แผงด้านหน้าเด่นๆชัดๆแบบนี้ คือทีเด็ดของตัวเครื่องเลยค่ะ แผงนี้คือปุ่มควบคุมการปั่นอัตโนมัติ ห้า โปรแกรมที่มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะปั่นซอส สมูทตี้ ทำซุป ทำน้ำพริก หรือแม้แต่บดน้ำแข็งให้เป็นเกล็ดละเอียดก็สบายๆ เพราะเครื่องนี้เขามีโปรแกรม Ice Crush ที่สามารถบดน้ำแข็งให้ละเอียดได้ภายในไม่ถึงนาทีอีกด้วย ง่ายทันใจแค่ปุ่มเดียวเลยล่ะค่ะ ยังมีปุ่มสำหรับควบคุมการปั่นเป็นจังหวะ และปุ่มสำหรับโปรแกรมทำความสะอาดอีกด้วยค่ะ ตัวเครื่องยังมีระบบระบายความร้อน Air Cooling System ที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ ส่วนตัวฐานด้านล่างนะคะ ก็จะมียางดูดสุญญากาศแบบนี้เลยค่ะ เครื่องจะดูดติดกับโต๊ะ ปั่นได้อย่างคงที่ ไม่ต้องกลัวเครื่องล้มหรือหกเลอะเทอะเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์เสริมที่มีก็ให้มาอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ชิ้นแรกที่ทุกคนใช้งานเครื่องนี้อาจจะไม่ทันสังเกต เพราะเขาซ่อนอยู่ตรงช่องตรงนี้ นั่นก็คือถ้วยตวงนั่นเองค่ะ ช่องแบบนี้จะทำให้เราสามารถหยิบถ้วยมาตวงส่วนผสมเติมลงไปได้ตลอดเลยล่ะค่ะ ช่องนี้นะคะยังเอาไว้ใช้กับไม้พายเพื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ และสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ โถบดสับ โฟร์ in วัน ไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่มีความจุถึง ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มาพร้อมกับหูจับสำหรับบดสับหั่นผสมก็สามารถทำได้ในโถเดียว สะดวกมากจริงๆค่ะ นอกเหนือจากโถบดสับขนาดใหญ่จุใจแล้ว เขายังมีโถบดแห้งสำหรับบดเครื่องเทศต่างๆ เมล็ดกาแฟ ผลไม้แห้ง อัลมอนด์ และถั่วมาให้อีกด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าซื้อ Tefal Blendforce รุ่น บี แอล สี่เจ็ด วาย เพียงเครื่องเดียว ก็ได้อุปกรณ์เสริมให้ใช้แบบครบครันและคุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ เห็นหรือยังคะว่าถ้าในครัวมีเครื่องปั่น Tefal Blendforce รุ่น บี แอล สี่เจ็ด วาย เข้าไปช่วย จะทำให้การเตรียมอาหารเพลิดเพลินและสะดวกสบายมากแค่ไหน ยิ่งถ้าใช้ ห้า โปรแกรมอัตโนมัติ ยิ่งช่วยประหยัดเวลาในการเข้าครัวได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบ Tefal Thailand และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา Tefal Thailand ค่ะ